สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะ วันนี้เราจะมา ฝึกซ้อมในการเล่นวูดบอลกันต่อนะฮะ ในการเล่นวูดบอล 2 คลิปก่อนหน้านี้ ผมได้สอน น้องเว็บกับน้องพีทไปแล้วในเรื่องของการยิงประตูและก็การวางลูกนะเพื่อยิงนะเสิร์ฟลูก เพื่อวางในจุดตำแหน่งที่ยิงได้ง่ายที่สุดนะฮะ สอง แบบเราเรียนไปแล้วนะ
ครับ
แล้ววันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการเสิร์ฟลูกในจังหวะแรกนะครับ ความสำคัญของการเสิร์ฟลูกในจังหวะแรกอยู่ที่ความแรงนะฮะในการตีลูกและก็ทิศทางจะต้องตรงนะฮะในการเล่นวูดบอลเนี่ยเสิร์ฟ จังหวะแรกสำคัญที่สุด
ครับ
เพราะว่าจะทำให้เราสามารถตีได้ระยะไกลหรือใกล้ ได้เปรียบคู่ต่อสู้มากน้อยแค่ไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับจังหวะเสิร์ฟนี่แหละนะฮะเทคนิคของการ เสิร์ฟลูกนะฮะ คล้ายๆกับท่ายิงกับท่าวางเหมือนกันแตกต่างกันนิดเดียวครับถ้าหากลักษณะของการยิงกับวางนะฮะ ในการย่อตัวอาจจะย่อต่ำลงได้นะฮะแต่ถ้าจะเป็นการเสิร์ฟเราจะขยับเข้ามาข้างหน้าอีกเล็กน้อยเพื่อให้ตัวเรายืดขึ้น นะครับสูงขึ้น นะครับมุมในการเหวี่ยงลูกจะทำให้เราเหวี่ยงได้สูงขึ้น นะครับและการจับไม้นะแขนซ้ายเราจะตึง และการทิ้งน้ำหนักนะครับขาซ้ายเราจะงอเล็กน้อย ทิ้งน้ำหนักมาทางขาขวานะครับ ยกไม้ต้องการแรงแค่ไหนก็ยกไม้ให้สูงเท่านั้นนะครับยิ่งสูงมากเท่าไหร่ ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นแต่ ความเสี่ยงในการตีลูกลงมาผิดพลาดก็จะสูงขึ้นเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น หลักในการตี แขนซ้ายห้ามพับจนกว่าเมื่อไม้สัมผัสลูกเสร็จแล้วค่อยพับ ทิ้งน้ำหนักมาทางขาขวา นะครับดูนะครับ ผมจะทำให้ดูช้าๆก่อนนะฮะ แขนซ้ายตึงนะฮะยกทิ้งน้ำหนัก บิดสะโพก ตาจะต้องจ้องมองที่ลูก ไม่หันไปแบบนี้นะครับถ้าหันแบบนี้ โอกาสที่ตีลูกผิดเยอะเพราะฉะนั้นสายตาจะต้องจ้องมองลูกจนกว่าลูกจะพุ่งออกจากไม้นะครับ ดูวงสวิงอีกรอบนึงนะครับ แขนซ้ายตึงทิ้งน้ำหนัก บิด ตีนะฮะอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูครับเมื่อกี้ผมสอนน้องๆไปแล้วพอตีได้นะ
ได้ครับ
ครั้งแรกน้องเวฟอาจจะไม่ค่อยมั่นใจสักหน่อยนะฮะเพราะยังไม่เคยตีไกลแต่น้องพีท พอได้อยู่เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเราจะทำได้ไหมกติกาของผมก็คือ ในกลวยพื้นที่สี่เหลี่ยมนี้เราจะเป็นพื้นที่ที่เสิร์ฟนะฮะแล้วก็อ่านเว็บหลบหน่อย กลวยสีส้ม2อันนั้นนะฮะจะเป็น จุดที่เราจะตีลูกให้ผ่านตรงกลาง ให้ตรงนะฮะถ้าออกนอกซ้ายหรือขวาแสดงว่าลูกนั้นไม่ผ่านเพราะฉะนั้นเราจะตีให้ตรงแล้วก็ความแรงเราไม่เน้นนะฮะเราเน้นแค่ทิศทางก่อนเพราะฉะนั้นในการตีเราจะตีแบบ ซอฟต์ๆไม่ต้องเพิ่มแรง โอเคไหม
ครับ
เดี๋ยวครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน
ไม่ลอง
สี่ลูกนะครับ ลูกแรกไม่ผ่านนะครับ ลูกที่สองผ่าน ลูกที่สามผ่าน เนื่องจากสนามเราสั้นนะฮะเราจึงออกแรงไม่มากนะฮะ ลูกที่สี่ผ่าน ของผมทำ4ลูกผ่าน3ครับ ครูขอ2ถ้าทำได้2ลูกผ่านใครก่อน
เว็บ
เว็บก่อนนะฮะ
จัดก่อนเลย
สำหรับน้องเวฟก็ยังเซตท่ายังไม่ สมบูรณ์ดีนะฮะแต่ ขอให้ลูกไปตรงถือว่าผ่านนะ มาดูครับมั่นใจ แขนซ้ายตึงย่อเข่าเล็กน้อยตามองลูก จะหลดไม้ให้ตรงลูก พร้อมแล้ว เริ่ม ดีขึ้นกว่าซ้อมนะดีกว่าซ้อม ลูกที่สองครับ ย่อเข่าเล็กน้อยแขนซ้ายตึงตามองลูก ลูกนี้โดนเต็มมากขึ้นครับแต่ทิศทางยังไม่ได้นะ พีชช่วยมองนะลูกมันไปไหนนะ <laughs> เดี๋ยวหาเก็บไม่เจอนะ ลูกที่สาม ถ่ายน้ำหนักด้วย ลูกที่สี่ แขนซ้ายตึงตามองลูก สี่ลูกยังทำไม่ได้นะฮะโอ้โห เป็นไงกดดันไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซ้อมใหม่โอเคใช้ได้ เตรียมตัว เดี๋ยวเราไปเก็บลูกกันเดี๋ยวมาดูน้องพีทกันนะครับ ซ้อมเยอะๆซ้อมเยอะๆระวังวงสวิงของพีทด้วยนะ พีทลูกที่หนึ่ง ลูกที่หนึ่งไม่ตรงครับไม่ผ่านครับ ทิศทางยังไม่ได้ ไม่ต้องเกร็งแขนซ้ายตึง เกร็งตัวเกร็งตัวเกร็งไม่ต้องเกร็งปล่อยธรรมชาติ ยังไม่ตรงเป้าครับ อีกลูกหนึ่ง ทำได้ไหมหนึ่งลูกอีกหนึ่งลูก ตามองลูกนะ ไม่ต้องห่วง จังหวะนี้เราค้างไม้นานเกินไปนะฮะเวลาเรายกไม้ปุ๊บ ขึ้นสุดแล้วก็ปล่อยลงมาทันทีนะแล้วไม่ต้องเกร็งถ้าเราขึ้นปุ๊บ เราค้างไว้โอกาสที่ลงมาอีกทีนึงเนี่ยเพี้ยนเยอะเพราะฉะนั้นทิ้งน้ำหนัก ยก ไหนดูเซตท่าเซตตีเปล่าดูสิ ขึ้นแล้วก็ลงทันที อีกทีนึง ลักษณะของการที่เราตีเพี้ยนเพราะว่าเวลาเราเซตลงไปปุ๊บเนี่ยการที่เรายกไม้แล้วเรายืดตัวขึ้นมาอย่างเงี้ยมุมมันจะเพี้ยนละเพราะฉะนั้นเวลาเรา ยกปุ๊บ มุมมันจะเท่าเดิมเพียงแต่ว่าเราบิดขาเล็กน้อย กลับมามันจะสู่จุดเดิมแต่ถ้าเมื่อไหร่เรายก ยืดตัวขึ้นมาปุ๊บโอกาสลงไปโดนลูกผิดมุมก็มีสูง ลองท่าเซตใหม่ ปึ๊บ นั่นแหละทำให้เป็นธรรมชาติอีกรอบนึง ลองเวฟลงมาเซตท่าให้ครูหน่อยสิ แขนซ้ายตึง ตีลมไปยก แขนตึงเวียง เวลาปุ๊บเวลาเราตีอย่าย่ออย่างนี้ เวลาบิด เหยียด เท้าขวาให้ตึง แขนซ้ายตึง เดี๋ยวเราไปแก้ไขตรงนี้โอเคสองคนมานี่ ครับผม วันนี้ก็ถือว่าเราสอนในเรื่องของการเสิร์ฟให้น้องเวฟกับน้องพีทนะฮะ อาจจะดูเก๊ๆกังๆหน่อยเพราะว่ายังไม่เคยฝึกใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาคอยติดตามดูพัฒนาการของทั้งสองคนกันใน G.Folk Woodball ของเราใน Sport on Tour ของเรานะว่าทั้งสองคนหลังจากนี้จะมีพัฒนาการในเรื่องของการเสิร์ฟ วางแล้วก็ยิง ยังไงบ้างอย่าลืมให้กำลังใจน้องๆด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ เราทั้ง3ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ ไปซ้อมมานะ
ครับ